สวัสดีครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมใช้เสียงตัวเองในการทำคลิป ผมทำคลิปนี้มาก็เพื่อบอกกับทุกคนนะครับที่เข้ามาในช่องของผมว่า ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตตัวเองผิดหวังกับความรัก หรือกำลังเหนื่อย ท้อเหมือนผม ผมจะบอกครับว่าช่องนี้คือเพื่อนของคุณ เพราะไม่ใช่ทุกเรื่องในชีวิตจะมีตอนจบแบบ happy ending เสมอไป ที่นี่ครับเราจะมาเป็นเพื่อนกัน พูดคุยกันในทุกๆเรื่อง เช่น ความรัก ความสัมพันธ์ มุมมองของการใช้ชีวิต หรือพวกการพัฒนาตนเองเรื่องต่างๆ โดยผมจะทำคลิปเหล่านั้นออกมาครับ เพื่อเพื่อนๆทุกคนครับ อาจจะเป็นคลิปที่ให้กำลังใจได้บ้างในฐานะเพื่อนคนหนึ่งเพื่อเพื่อนอีกคนหนึ่งจะได้เดินชีวิตไปต่อได้ด้วยตัวของเพื่อนเอง แม้ว่าวันนี้คุณจะเสียใจ เจ็บ เหงา เหนื่อย หรือท้อต่อสิ่งที่พวกคุณเจอสักแค่ไหน ผมจะอยู่ตรงนี้ครับ ที่ช่องนี้ ผมไม่ใช่โค้ชนะครับ ผมไม่ใช่นักจิตวิทยาด้วย และผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องทุกอย่าง แต่วันนี้ผมขอมาเป็นเพื่อนของพวกคุณครับ ที่จะแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ที่พวกเราได้พบเจอกันมา เพราะผมรู้ครับว่าความเจ็บนั้นน่ะ บางทีต้องมีใครสักคนที่มาคอยช่วยบรรเทาความเจ็บครับ ช่องนี้ครับ สตอรี่สีดำ หรือ Blackstory-s นี่แหละครับ จะเป็นเพื่อนที่ดีที่คอยรับฟังพวกคุณเสมอครับ จากนี้ไปผมขอให้พื้นที่ตรงนี้จะเป็นที่พักใจ พักสมอง พักเรื่องยุ่งๆ วุ่นวาย ของเพื่อนๆ ทุกๆคน ทุกๆวัย ที่เข้ามาในช่องนี้นะครับ ขอบคุณเสมอครับ